ขอให้พ่อช่วยอธิบาย ที่พ่อเคยคุยกับเพื่อนว่า ถ้ามัวไประลึกถึงความตาย จิตเป็นอกุศล หมายความว่าอย่างไรคะ
พระอาจารย์ท่านเคยกล่าวนะระลึกถึงความตายสบายนักมันหักรักหักหลงในสงสารบรรเทามืดโมหันอันธการทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ อ่าทีนี้ ปุถุชนคนหนาหนักไปด้วยกิเลสเนี่ยมีอยู่สองอย่างคือปุถุชนผู้ได้สดับ ได้สดับในสมัยนี้คืออ่านพระไตรปิฎก ในสมัยพุทธกาลคือฟัง จาก พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีสองสองประการนะปุถุชนนะคนหนาหนักไปด้วยกิเลสหนึ่งปุถุชนผู้ได้สดับอธิบายแล้วสอง ปุถุชนผู้มิได้สดับ คือไม่รู้เรื่องว่าพระพุทธศาสนาคืออะไรก็ไม่รู้นับถือตามๆเข้าไป ปฏิบัติธรรมอ้าวไม่รู้ที่ธรรมะคืออะไรไม่รู้ และเท่าที่เราที่เราพูดนี่ไม่ใช่ไปว่าคนอื่นนะตัวเราเองไม่ใช่ใคร ปฏิบัติผิดมาเห็นลูกน้องตายมากในการ ปะปะทะกับข้าศึกในการรบนะโอ้โหตายมากเลย ทั้งตอนเป็นพลล่มแล้วก็ตอนอยู่บูรพาพยัคฆ์ใช่ไหม เนี่ยตายมากเลย เดินลาดตระเวนพลนำเหยียบกับระเบิดขาขาด ทั้งทั้งที่ห้อยพระพวงบะเริ่มช่วยไม่ได้ก็วิ่งครับเข้าหาธรรมะใช่ไหม เข้าสำนักโน้นออกสำนักนี้โอ้โห จนหมดที่ไปในประเทศไทย มาตรวจสอบ ดูในพระไตรปิฎกลมแทบจับเราปฏิบัติผิด ไม่มี ที่ปฏิบัติมานั้นไม่มีไม่ตรงตามพระไตรปิฎกก็เป็นการกล่าวตู่พระตถาคตและอธรรมวาทีย่อมประสบบาปมิใช่บุญเป็นอันมาก ทีนี้ระลึกถึงความตายยังไงอะตายมีสาม คือหนึ่งขณิกะมรณะเนี่ยอย่างเสียง แล้วก็ได้ยินที่กำลังปรากฏอยู่ขณะนี้ เกิดแล้วดับแล้วอย่างรวดเร็วไม่หวนกลับคืนมาสู่วัฏฏะนี้อีกนอกจากเสียงใหม่เกิดได้ยินใหม่เกิดเราจึงต้องพิจารณาลงไปที่ขณิกะมรณะคือตายอยู่ทุกขณะ คือ เสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่คือขณิกะมรณะ สอง สมุจเฉทมรณะคือตายแล้วไม่เกิดอีกของพระพระอรหันต์ ตายตายเด็ดขาดสมุจเฉทะแปลว่า ตายเด็ดขาดสมุจเฉทมรณะทีนี้สมมุติมรณะสัมมติมรณะสมมุติมรณะ ก็คือตายเน่าเข้าลงไป <laughs> ของทุกคนเนี่ยเวลาป่วยตายแก่ตายหรือว่าถูกยิงตายอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้น อ่า อ่าไม่มีอ่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามภิกษุหกรูปที่กำลังคุยกันว่าเนี่ยพวกเธอ ระลึกถึงความตายยังไง อ่า รูปที่หนึ่งถึงรูปที่สี่ก็บอกว่าข้าพระองค์นานๆระลึกถึงทีหนึ่ง วันหนึ่งเนี่ยอาจจะระลึกถึงสามสี่ครั้ง <laughs> แต่รูปที่ห้าบอกโอ้โห ขณะเคี้ยวข้าวเนี่ยระลึกถึงความตายทุก ทุกคำกลืนทุกคำข้าวทุกที่ที่เคี้ยวข้าวรูปที่หก ทูลทูล ตอบว่าข้าพระองค์ระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าภิกษุรูปที่ห้าที่หกเนี่ยใช้ได้ รูปที่หนึ่งที่สี่นี่ ยังใช้ไม่ได้เพราะว่าเธอพิจารณารูปนามช้าไปยังชื่อว่าเป็นคนประมาทอยู่แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสใน ทุติย มรณสติสูตรกดมือถือนะ ให้ พิจารณารูปนามคือระลึกถึงความตายคณิกะมรณะเนี่ย เหมือนบุคคลผู้มีศีรษะถูกไฟไหม้ ใช่ไหมนี่นี่ในพระไตรปิฎกฉบับที่สามสิบหก หน้าห้าเจ็ดหก บรรทัดห้าจากล่าง <laughs> เเราอ้างพระไตรปิฎกไม่มีใครมา ขัด มาเถียงเราหรือมา คัดง้างเราได้เพราะว่าพระไตรปิฎก เป็นคำตรัสสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะฉะนั้นเราต้องระลึกถึงความตายอยู่ตลอดเวลาฟังนี่เสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเข้าใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ